โอเค อันนี้ทดสอบนะครับ ปึ๊บ นะ โอเค อ่ะ เก็บเปิด โปรแกรมเลย โอเค ล็อกอินก่อนนะ โอเค ล็อกอินเลย อันนี้ยัง ทำปุ่ม ยังไม่ได้ทำปุ่มโอนเงินเลย อันนี้ก็พิมพ์เป็นคำสั่งก่อนละกัน โอเค มี40,000นะ นี่โอนให้ 2,000 ปึ๊บ โอเค 4,200 โอนอีก
นี่ขึ้นแล้ว
2,300 โอเค อ่ะ อันนี้โอนอีก ถ้าสมมติว่าเงินเกินบัญชีนะ เดี๋ยวเราลอง ปึ๊บ ติดลบไม่ได้ นะ เราจะโอนไม่ได้แล้ว คือติดลบไม่ได้ นี่ โอเค แค่นี้แหละ อันนี้ก็ปิดไปเลย อันนี้ก็มีเวลา มีอุณหภูมิในประเทศไทยของจริง ตามจริง อิงตามจริงหมดเลย อุณหภูมิตามจริง ที่ไหน โซนที่ไหน เราจะเพิ่มฟังก์ชัน GPS เข้ามา อันนี้ก็จะเป็น อัตราแลกเปลี่ยน USD เป็นไทยบาท แบบอิงตามจริงเลย อันนี้อิงตามจริงทุกอย่าง